ระหว่างการแข่งขันนะครับเราจะเดินไปตบกระโหลกท่านและเชิญออกจากสนามทันทีนะครับห้ามเปลี่ยนหมายเลขเสื้อทั้งฤดูกาลระหว่างเล่นไปผมคาดบอลไปผมทยอยจำไปเรื่อยว่าใครใส่เบอร์อะไรนะครับผมจำได้นะใครเปลี่ยนเบอร์เสื้อผมไปให้ลงแข่งขันเลยนะครับอราลูกยูจาร์ทันนะอยู่อันดับที่2ของสราครับรองจากบูนัแห่งหนึ่งชนะหนึ่งับปีสามแต้มส่วนเอรอยี่อยู่อันดับสุดท้ายครับอันดับที่สุดครับ แข่งดูแข็ไปด้วครับยังไม่มีคะแนนนะการแข่งข้นแล้วครับบอลนีบอี ส่วนทางด้านเจ้าไอ้นที่ไปยูนิเตอร์แทนที่ใช้ครับเจ้าเอกเสริมครับไปเลขสี่เล่นมะนาวกิ้งใส่เบอร์ 4. สี่สี่ครับเล่นเอร้อยยี่ใส่เบอร์สี่หวี่เจนันนั่งกับตันทีมนต้อไปทางขวาแล้วลูกนี้ของคืนออกทางซ้ายแม่แรงเกินไปครับเหนเป็นลูกพุ่มครับทางด้านลูกพุ่งจะเินพัน ตั้งมาหม่ยับไก่เปิดยาวลูกนี้เด็กไวไก่อนครับไปถึงสัมัสตัวนู้นเถอะตัวนี้ครับแต่คืนฟองเกล็ได้หรือเปล่านะที่แล้วนี่โดนไปเบาๆนะครับแปดเก้าลูกเองฮะัโอ้โหบอลเนี้ยครับทางด้านทีมเอรอยี่ก็ผค้เล่นถือว่ามาเยอะขึ้นครับโค้ชเล่นส่วนใหญ่ที่เจทับเข้ามาก็เหลือแต่ติดนี่เหอยู่ครับ โดนดอกร้อยละยี่อยู่ครับต้องมาเล่นใช้นี่ครับนี้ออกมาจาังอ้าวแหมไปกักกันหมดเลยนะเป็นลูกทุ่งของทางด้านเจ้าโตหมายเลขสามสิบสามครับทางด้านเอร้อยยี่สิบมาที่จะเสริมเสริมแหวกครับแหวกมาเสริมแหวกเสริมแม่ยังไงเปิดขึ้นมาจับไม่อยู่ ไหลมาไอ้ไอ้แทงมาที่โตโตจับยาวไว้นิดนึงยังได้อยู่จุดนี้เลือกชิปให้เพื่อนคนระับของหน้าพิโกยิงครับแม่ยังตัดเอาไวนะ้ครับขอบคุณผูส้สนับสนใจดีคนระับมาร์โนโดสปอร์ตครับอนะขอบคุชุดการแข่งขันในกับนักกีฬาในปีนี้แล้วหลุดมาเอลยูโโห่จ่ายคนละช่องกับเพื่อนเนะี่ยขอบคุณในด้านไลน์บริทาวนคะรับเงินการค้าใหม่ สายยุเร็กครับประชาชนที่90เริเมตัวจัดขำขัน,นสายหนึ่งครับน้ำบุญตาสิงห์ p k a ขอยื่นนั้น,นครับแวมโป้เพ <Ram bo. S 1> ื่อนบุญซันโวแอกตประกันชีวิตครับและบิ๊กแจ็คครับจุฬาซอยสิทครับเป็นการครอบครองบอลของทางด้านไก่เสียบอลไปลูกนี้มงคืนกลับมา <c oughs> ครับเอ120อนนี้กลายเป็นฝ่ายทำเกมบุกได้ดีกว่าลูกทุ่งจะเรินพัน,นครับ แล้วขึ้นมาทางซ้ายตอนนี้เสริมฮะเสริมฮะเสริมแฝงฮะโผล่ตัวจิ้มลูกนี้จิ้มไปไม่ได้พอเขาเสียเลี่ยมไปครับเป็นบอลของทางด้านลูกคู่เดินพันโดนแยกงบอลไปแล้วฟาวครับเมืน,นี้แซงมาจากด้านหลังครับเป็นฟรีคิกกันลูกทุ่งเจริญพัน การแข่นขันนะครับเรามีการถ่ายคลิปวิดีโอลงในช่องทาง YouTube นะครับแต่ยิงไว้ในเพจนัดสนามนะไทยเต๋อฟอเกอร์ครับนะยนะอย่าลืมไปกดไลค์แล้วก็เข้าไปดูคลิปวิดีโอกันนะครับลงถึงติดตามในส่วนของทางด้านโปรแกรมนะครับรวมถึงตารางคะแนนนะครัะดับดารสันโบว์และผลการแข่งขันที่เว็บไซต์ของเราครับไทยเต๋อ fc dot com ้าไม่รู้จะเข้าทำไหนกลัวพิมพ์ไม่ถูกครับดูที่หลังเสื้อบอลที่สนามแจกครับ หลังเพื่อบอลเหนือเบอร์จะมีทั้งเฟซบุ o กและเว็บไซต์ของสนามอยู่ครับเฟซบุ๊กนะเข้าไปกดไลค์นะไปเอาคลิปวิดีโอกันในนั้นนะอยู่ที่หลังเสื้อของนักบอลทุกคนนะฮะ แล้วนะเรื่อยนะเบียร์มาคลุมแล้ววันนี้เล่นไม่ได้ครับเมื่อวานนี้กินเบงกินเบียร์นะครับก่อนจะกลับกันก็ออกจากสนามไปตั้งแต่สาม่มนะครับที่เหลือไม่รู้ว่าไปไหนนะฮะแล้วแล้วแล้วเลี้ยงไปไหนแล้วยองร่าเหรอครับเพื่อนยิงัเข้ามาแล้วเรียบร้อยเลยครับเพี่อนรู้ทุกประเด็นผาเอาแต่ยืนเบครับแล้วจะเสริมครับลูกนี้จิงเข้าไปแล้วมีเพื่อนขำจ่อจครับหนึ่งตูดนะ เอร้อยยี่ขึ้นนำแม่รองจากหูครับโดนทีมอันดับสุดท้ายขึ้นนำไปแล้วครับบางดาลูกทุ่งเดภกผานัที่แล้วนี่ชนะเอสคีทูฟาไปห้าสูส่วนเอรอยี่นี่แพ้ไซติ้งไป0ูนประตูต่อแปดนะครับต้องบอกเลยครับว่าสิบทีมครับฝีมือใกล้กันครับอยู่ที่ฟอร์มในกตรละวันครับมีสิทธิ์ที่จะพลิกกันได้ตลอดครับ ลูกซีเจริญพันธ์ของบอลอยู่ที่ดเลนหมายเลขสามตาที่หมายเลขสามตัดเข้าในมาต้องต้องออกมาเปิดเลยครับยังได้อยู่ระลูอีกไก่อีกไกแ่แหวกขึ้นมาอี่ไกล่ลองยิงโดนจะกัดทิ้งครับแต่ระวังนิดหนึ่งครับ ใส่กระแทกจากข้างหลังระวางครับสีข้าหนุนขึ้นมาบอลที่เจ้อนัเนครยหลังเขาบอลอยู่หรือหลังครับเปิดขึ้นมาแล้วังกับบอลไม่อยู่ครับะหรือว่าเพื่อเป็นกำลังใจครับเชียร์กับทระด้านทีมไทยเตะอกเกอร์กลับของเราด้วยนะส่งบอลเอฟเอคัพปี้สนามแอลเดียหกนะครับ เพื่อดำเนนายมีและเพื่อเตรียมทัพกับส,สู้สุดพิศวงครับโดยปีนี้คนระับงบประมาณทำทีมนั้นไม่อันอ้นดีรครับโดยเราได้จัดเตรียมจักรยานรุ่นใหม่รุ่น6สปีดให้อาจารย์เกมปั่นตื้ข้าวครับไม่เอาเดินแล้วนะฮะท่านจะง่ายขึ้นคนระับถ้าผลงานดีคนระับอาจจะเปิดฟีโน่คันหนึ่งให้คนระับไปตื้ข้าวครับเอานะ <laughs> เอานะเอานะเป็ <laughs> นคนรวมดือกัอะไรบ่มีมเฮ้ยบ่มีอยู่นี่ <laughs> ้ปักเท่านมาครับเขาออกไาฮควันนี้ม่แข่งไหนไปเนี่ยวันนี้ม่แข่งไหนไปเีรุ่มมา แล้วปากข้างในมาต้องมีตะปีแล้วแข้งั้งพี่งูงรู้ยังไงเสริมเปิดเข้ามาเอาสองก่มีใครครับแม่ลวตีเสมอลวหนึ่งหนึ่งแล้วลูกคุณเจิญพันทัน ตัวเจ้าโอออกครับเอาเจ้าลุยลงครับผู้เล่นหมายเลขสามจะลงไปยืนในบบตำแหน่งกองหน้า,าครับพักจะเริ่มเล่นครบทุกดีวิชั่นลครับเจ้าลุยเลยหนึ่งไลบรี่ทาวครับสองพีนพัทรสามเยจ่าหกเอรอยี่ครับสี่ห้าใครเลยมีตัวติดต่อเลยครับไม่ต้องให้มันไปไหนครับให้มันย้ายจาบ้าราครัวเข้าไ,ไทยเตะเลยครับ เป็นนักเตะที่เขาบอกว่าเพื่อนพี่น้องรักครับรู้จักคนเยอะครับแล้วพักออกไว้ตัวนี้ไอ้โหดนี่ครับนิ่ครับครูทำงาลร้วไม่ดีต้องว่า

เปิดยาวนะครับลูกนี้โคดออกเข้าไปโคมเีเข้ามาครับหนุยลอยยิงเรียบร้อยเลยคนะร,รับประตูองโนี้จัดหมายเลขแฟนต้องไปตัดเจ้า,า,า,านหนุยครับที่มีเรื่องที่ไม่ฟิลไงมีการขอเปลี่ยนผู้ตัดประตูครับจะได้ลที่ผู้ตัเลยพานา้าเดี๋ยวใส่เสื้อผู้ตัดประตูเลยคนระับประตูเปลี่ยนชุดเลยคนระับ

เปิดมาหมงสังข์เาไอ้ใส่ที่แล้วใเข้ามาเปิดชุดมาต่อมงให้ลุยลุยจับไม่อยู่ครับเป็นลูกทุ่มั้นลูกทุ่มเจริญทันตรงนี้รักไว้นันนันจิ้มไม่ผ่านโตมาที่นุยนุยเลงเรียบอีกแล้วยิงอีกแล้วครับ ทุกต่อับน้องไอติมครับน้องไอสติีมกับทางด้านไฟติีมเตรียมพร้อมแบสองสองทุ่มตรงน้องไอติมมาถึงแล้วมารับชิพได้เ,เลยนะครับ ด้านเอร้อยยี่นะอันดับสุดท้ายของตารางครับขยับนำถามอยู่นะเขาตื่นรับชุดนะเพอทองคนระับโคทองแนละไลบรี่ทาวคนระับได้ยินเสียงนี้แล้วส่งตัวแทนคนระับมารับชุดคนระับ ชุดแต่หลักกระบะที่มัน,น่อยเดินไปสามนู่นแล้วเลืเก้านาทีแล้วแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าในส่วนของลูกทุนการเงินเนยอะนักที่แล้วนี่ชนะมายเยอะครับตอนนี้มีตามหลังอยู่สองลูกครับในช่วงการสุดท้ายในที่งแรกต้องพยาตีขับมาให้ได้ที่งลูกครับวดีก่อนน,อนะัะ แล้วสั่งโค้งเข้าไปครับประตูปัดแล้วหูจะขึ้นมงจากประตูแล้วไปฟาวครับถือว่าไปชาร์จครับจเป็นลูกตั้งเตะครับฟรีคิกขึ้นมาข,ของดดาทางดี e ้เอร้อยยี่หนุนเจ้าไอ้ครับไอเปิดเก้าลูกนี้คไปทางซ้ายบอลของทางดี้ลูกนี้จะเลยทาง,างดดาทททครัตัดบอลขึ้นมาได้ครับทางขวาแผ่ขึ้นมาลูกนีิทิกยังเอาตัวรอดได้อยูอ่ครับ ต่อล you? kind of mm ้วบอกว่าไหลมาเทมาตีประตูตันหนึ่งแล้วครับผูกบอได้เั้ามือลงไปยืนนี่เกมไหลลื่นเยอะเลยครับเอรอยยเจ้าหนุยเล่นดีอย่างหูกหนุยมาเวะครับเจ้านี้หนุ้ยยิงบอลปิ้นออกไปนะฮะ ต่อไปทีค่นหนึ่งวไรววลี่ทาวนะโพทองครับโ

เตะที่ยกสี่หนึ่งเกิดขึ้นมาเอาลงตัวครับ ทางด้านน้องไอติมเตรียม้อมครับน้องไอติมครับมารับชุดกับไร่บริษาวครับมารับชุดครับโถทองครับรับชุดครับ

ไม่ตัวแบนแะใ้เกลียที่เลยนะขัม่เดี๋ยวเราจะใส่ขันสองไม่เห้ือนเดมเลยไม่รู้มีโอกาสได้ใช่มเออแม่ยายเขาเปิยาพิมารูกนี้อบอลลงแลสวยครับทางด้านลูกที่เจริญผัดครับถีอมาตั้งกันใหม่ครับตัดเขานขึ้นมาทาราจูกุครับวันนี้้ข้าอี ไอ้หนยไอ้หน่ไอหนไนแม่ลูกเลูกดีหรือแถวี้ลูกซีซีครับทางด้านลูกทุ่งจะเลยผ่านครับจุดทายครึ้งแรกจะได้มาอีกลูกหนึ่งไล่มาเป็นสองจุดกสี่หรือเปล่าครับ ผมเชื่อเลยคือว่าตอนนี้การถ่ายวีดีโอในยูทูบกำลังจะมีเสียงนกเสียงหอยเสียงปูเดินเข้าไปเต็มกล้องเลยหมดครนะเสียงไพ่เย็นด้วยเดี๋ยวคอยฟังขึ้นมาด้วยด้วยเปิดเลือดแน่โดนสกักด้วยก่อนครับเก็บไว้จังกว่าดีขึ้นให้นานนะนั่นน่แล้วเสียบตรงนี้ครับ ขาไม่เข้าครับหรือหาบอลไม่เจอครับเขียนตัวรับนันนันยกขึ้นมากองหน้าโดดเดี่ยวครับไอ้ยังปรสกัดไม่ได้เจี๊ยบะไรเนี่ยนะน่าเจี๊ยบมากเจี๊ยบไล่ตีท้าแล้วหัวท้องครับตี่เสร็จดีแล้วมาล็อกติดต่ังด้วยนะ นึง่งละเอร้อยยีย่ะพลิกนำทางบ้าน